ถามใจตัวเองตอนนี้ดูครับว่าเราเข้ามาในอาชีพเนี้ยเราคาดหวังอะไรกับอาชีพนี้หรอ
อืม
บางทีเรารีบเกินไปหรือเปล่าในการที่อยู่ในในเส้นทางอาชีพเทรดเดอร์เราไม่สามารถเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ภายในวินาทีมันทำไม่ได้เนาะมันคือธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ค่อยๆค่อย ๆ เปลี่ยน
แต่ลองดูซิว่าเออไม่ไหวก็พักอะพักแล้วเงินในบัญชีเงินในพอร์ตเราก็ยังเหลืออยู่เราก็ยังเทรด่กับมันต่อได้นี่แล้วค่อยมาเทรดวันหลังนะครับ
ใช ถูกต้อง
Boost Camp ครั้งที่สอง สามวันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง สาม วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day สอง ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่สาม คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัย และไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน สอง วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์ เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Gold Master
โอเค นะฮะ
วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องไขความลับพฤติกรรมการเทรดบ้างดีกว่า
จริงๆที่เตรียมมาจะเป็นเรื่องของการที่แบบเออถ้าใครติดอะไรในเรื่องของการเทรดสามารถพิมพ์บอกได้เลย
เออ เอาเป็นว่า
คืออย่างสัปดาห์ที่แล้วจะมีเคสที่ว่าแบบปิดก่อนใช่ไหมจริงๆเรื่องนี้เราคุยกันแทบจะเกือบทุกอาทิตย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปิดก่อนทำยังไงดีไม่สามารถถือไปถึง ที พี ได้หรือแบบไม่สามารถทำกำไรได้ตามที่ควรแบบเทคนิคก็เรียนมาไม่รู้กี่ที่แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้
อืม ค่ะ
อยากจะบอกทุกคนว่าขอชื่นชมก่อนว่าชีวิตด้านอื่น การงานด้านอื่นของพี่ๆคือพี่ๆโคตรเก่งเลย
จริง
บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจใช้เวลาแบบหลักสิบปีกว่าธุรกิจจะโตที่ทำให้ตัวเองสบายและสามารถนอนได้วันละสิบห้าชั่วโมงเหมือนพี่เต้ได้
จริง
<laughs> นะฮะก็มีก็ผ่านมาแล้วอ่ะเป็นสิบสิบปีบางคนเป็นพนักงานที่ดีเลยพนักงานที่ดีให้กับองค์กรเป็นบุคคลสำคัญของบริษัทเป็นพนักงานในราชการ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีตำแหน่งหน้าที่สูงนะครับมีหน้าตามีสังคมที่ดีก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปี
ถูกต้อง
ที่เราจะสำเร็จนะครับวันนี้ผมอยากจะถามพี่ๆทุกคนว่าการที่พี่ๆทุกคนก้าวเข้ามาในวงการอาชีพเทรดเดอร์เคยคิดไหมว่ามันใช้เวลาเป็นสิบปีเหมือนงานประจำเราอะ
อืม เออ
หรือคิดว่ามันง่ายเคยปะ
เออ
เพราะอะไรอะผมคนนึงเคยคิดว่าอยากหาอะไรที่หาเงินได้เยอะขึ้น
อืม
ดีขึ้น
อืม
แล้วพอมามาเป็นเทรดเดอร์
ค่ะ เป็นไง?
อยากรวยเร็วซะงั้น
เออ ถ้าที่ทำอย่างอื่นมาเนี่ย ก็รู้ว่าใช้ระยะเวลาตั้งเยอะ
ใช่รีบเรียนเลยมีกี่คอร์สเรียนหมดมีกี่ท่าเรียนหมดเทคนิคมีอะไรเรียนหมดฝึกหมดฝึกเป็นร้อยร้อยภาพพันภาพก็ฝึกมาหมด
อืม อืม
ทำไมยังเทรดไม่สำเร็จเหมือนพี่เต้ยเหมือนอาจารย์เต้ยเหมือนอาจารย์ซิ่งเหมือนเทรดเดอร์เก่งๆในประเทศเราอะ
อืมอืม
ใช่ไหมวันนี้มันมี shortcut ให้เราสำเร็จในอาชีพนี้ไวแต่ว่าลองถามใจตัวเองตอนนี้ดูครับว่าเราเข้ามาในอาชีพเนี้ยวันแรกจนถึงวันนี้เลยนะวันแรกจนถึงวันเนี้ยเราคาดหวังอะไรกับอาชีพนี้หรอ
อืม
เออโค้ชฟ้ามองอาชีพเทรดเดอร์เป็นอาชีพในรูปแบบไหนบ้าง
รูปแบบเนี่ยหมายถึง
มองว่ามันมีความสำคัญกับเรายังไงอะทำไมเราถึงมาเลือกเลือกที่จะมาเทรด
ก็มองว่าการที่เราเข้ามาเทรดอะ มันสามารถที่จะตอบโจทย์หลาย ๆ พื้นที่ในชีวิตของเราได้
คำว่าหลายๆพื้นที่อะแล้วเคยตั้งเป้าหมายในการเทรดแบบชัดเจนไหมว่าอีกกี่ปีเราจะสำเร็จ
อืม ตั้ง
เออแล้วถ้ามันไม่ไม่แล้วถ้ามันไม่ถึงสมมติว่าอีกปีนึงฉันจะสำเร็จแล้วอีกปีนึงยังไม่สำเร็จอะ
อืม
เราจะมองการเทรดเราเปลี่ยนไปปะ
เราก็ต้องกลับมา reset ตัวเอง
เอออันนี้อันนี้ยังดีนะกลับมา reset ตัวเองแต่บางทีปุ๊บแค่วันเดียวอะเมื่อวานน่ะทำกำไรได้วันนี้เสีย
อืม อืม
ลืมละว่าเป้าหมายในชีวิตเราเป็นอะไร
แล้วก็รู้สึกท้อแท้แล้วใช่ไหม?
เออ นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเชื่อว่าแบบกดตรงไหนก็จะได้ตังค์แต่แพ้ตลอดเลย
อืม
เออนึกออกปะแผนก็ทำแล้วฝึกก็ฝึกแล้วแต่ทำไมยังไม่รวยสักที แต่ลืมไปว่าชีวิตที่ผ่านมาเราต้อง สี่สิบห้าสิบ ปีอะ บางคนอาจจะแบบ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีอะ ประมาณนี้ กว่าเราจะทำงานได้เงินอยู่ในตำแหน่งสูง ๆ ส่งลูกเรียนจบได้ดี ๆ อะ
อืม
มีรถมีบ้านเป็นของตัวเองอะ เราใช้เวลาตั้ง สิบ ปี กว่าเราจะมีตังค์
อืม
อ่า ไม่ ไม่นับคนที่รวยอยู่แล้วนะ <laughs> หยอก ๆ ๆ นะครับ ใช่ไหม คนที่เขารวยอะ เขาก็รู้วิธีการหาเงินที่ดี ใช่ไหม
อืม
บางทีเรารีบเกินไปหรือเปล่าในการที่อยู่ใน ในเส้นทางอาชีพเทรดเดอร์นะครับ อันนี้อยากให้ คือเนื่องจากไม่มีใครแบบ อยากให้เราปลดล็อกอะไรอะ ก็เลยพาไปปลดล็อกไม่ได้นะครับ
อืม
ก็เลยพูดไปเรื่อย
<chuckles>
ๆ
โอเคค่ะ
อืม
จริงๆก็อย่างที่โค้ชเก๋บอกนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะ มันไม่ใช่การเร่งตัวเองเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอะ แล้วในตลาดเนี้ยถามว่ามันมี
อืม
shortcut ไหม ฟ้าก็ต้องบอกว่าหลายคนอะเข้ามาในตลาดเนี้ย มันก็ไม่ได้ใช้เวลาถึงสิบปีก็สามารถทำได้ อันนี้พูดถึงในวันนี้นะ เพราะว่าในวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ มีหลายคนมากออกมาเปิดเพจหรือว่ามีคอร์สแห่งการเรียนรู้ต่างๆ ให้ได้เรียนรู้แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น shortcut หลายๆอย่างอ่ะมันอาจจะไม่ต้องระยะถึงเป็นสิบปีเนาะ แต่ทุกวันของการเรียนรู้อ่ะมันไม่ใช่แบบหนึ่งเดือนนี้เรียนอันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยแบบหยุดแล้วก็ผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็มาบอกว่าตัวเองยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องบอกก่อนว่าถึงมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาถึงสิบปีอะแต่ความเข้มข้นของของการเรียนรู้อะมันก็จะต้องมาสูงเหมือนกันนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าวูบวาบวูบวาบมาเนอะ เพราะว่าตลาดเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าแค่กดก็ได้เงินแล้วทั้งๆที่คำเดียวเลยถ้ามันง่ายขนาดนั้นอะทุกคนไม่ต้องทำงานอะไรแล้วถูกไหมมันคงจะมีอาชีพนี้อาชีพเดียวเท่านั้นแหละ
อืม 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 อืม
ที่สามารถจะทำให้แบบเราอยู่กันแบบสบายได้อะ ใครจะอยากแบบถ้าไม่ได้รักงานจริงๆอะก็คงแบบว่าอยากจะแบบมีวันเวลาที่มันที่อิสระอยู่กับครอบครัวมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่านั่นแหละมันอาชีพเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ได้หลายอย่างก็จริงในชีวิตคุณเนาะ คิดภาพว่ามันปลดล็อกหลายอย่างในชีวิตได้ หมายความว่าสิ่งที่ต้องแลกบางอย่างก็ต้องเยอะเหมือนกัน คำว่าแลกเนี่ยไม่ได้เรื่องแลกไปทั้งชีวิตนะคะทุกคน
อืม
แต่มันคือการที่เราใช้ energy ใช้เวลาอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งอะที่มันเข้มข้นกับมันได้จริงๆอะตอบไม่ได้ค่ะว่ากี่ปี แล้วคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้
อืม
อันเนี้ยไม่มีใครตอบได้เท่าตัวพี่ๆทุกคนเอง
อืม
แล้วทุกคนก็รู้คำตอบนี้ดีอยู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะมองว่าฟ้าก็เคยเป็นคนหนึ่งนะที่มองว่าทุกวันนี้ฉันก็ฝึกอยู่ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าฝึกอยู่แล้ววันนี้มันยังไม่สำเร็จอะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณฝึกอะมันยังไม่มากพอ
อืม
อ่ะแล้วอันนี้จริงไหมเออ
จริง
เพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าสิ่งที่คุณฝึกอยู่มันเยอะมากแล้วนะ ฉันทำเยอะมาก ฉัน backtest เยอะมาก ฉันเรียนรู้เยอะมาก แล้วสิ่งเนี้ยไม่ได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตคุณในด้านนี้
อืม
นั่นหมายความว่ามันยังไม่ได้มากพอ หรือมันไม่ได้จริงจังพอที่จะออกให้เกิดผลได้
อืม อืม
นะคะ ลองกลับไป recheck ตัวเองที่ที่ ตัวเองก็ได้เนาะหลังจากจบไลฟ์นี้นะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าโอเค
อืม
มันมีบางอย่างแหละที่เราแบบทำเยอะมากอะ แล้วบอกว่าตัวเองยังคงทำอยู่ในเส้นทางนี้คำถามกลับไปคือมันมากพอที่จะทำให้คุณอะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณหรือยัง คำว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้บอกว่าวันเนี้ยฉันอยู่บ้านหนึ่งล้าน แล้วปีหน้าฉันอยู่บ้านแบบยี่สิบล้านนะคะ มันคือการเติบโตของชีวิตในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นเรื่อยๆอะทุกคน คำว่าดีขึ้นเรื่อยๆแบบมันไม่ต้องแบบโอ้กระโดดปุ้มปั้มนะ เอาแบบว่าโอเค ครอบครัวเราดีขึ้นนะคะอยากจะทำอะไรก็ได้ทำ
อืม
อยากจะกินอะไรก็ได้กิน แฮปปี้ สบายนะคะ เอา step ทีละ step ก่อนก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นกลับไปทวนตัวเองก่อนก็ได้ว่าที่ทำอ่ะมันมากพอหรือยังนะคะเออ
อืม
คำว่าทำหมายถึงว่าเรียนรู้มันมากพอ เข้มข้นกับมันมากพอหรือยัง เพราะว่าบางทีอ่ะเราก็ใช้เวลาแต่ละวันอ่ะผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
โดยที่ก็ทำแล้วไง แต่มันไม่ได้เข้มข้นไงทุกคน แล้วมันจะต้องทำแล้วไงไปอีกกี่วันหรอ มันถึงจะเห็นผลลัพธ์กับมันสักที
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะไปปลดล็อกยังไงเหมือนกันเนาะเพราะหลายคน
ใช่เพราะว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าติดอะไรจริง
อาจจะไม่ได้พิมพ์อะไรมา
ๆ ผมว่าทุกคนอาจจะมี mindset ที่ดีแล้ว ๆ อยู่แล้วก็ได้นะนี่แบบพี่
ใช่
ๆ หลายคนก็แบบว่าฝึกวินัยเนาะ
ใช่
นี่พี่สิ พี่ พี่หลิ ใช่ไหม ก็บอกว่ามีอิสรภาพทุกอย่างนะครับ
พี่หลี
มีอิสระในการทำงานแล้วก็เวลาครับ
อืม
อา อิสระที่มีเวลาให้กับคนรอบข้าง อยากไปไหนก็ได้นะครับจริง
ใช่
ๆ เป็นแรง แรง drive หรือแรงผลักดันของเราที่ดีมาก ๆนะ อยากบอกทุกคนเลยนะครับก็ดีใจที่วันเนี้ยเป้าหมายพี่
อืม อืม
ๆ ทุกคนชัดและยังคง อ่า อยู่ใน ในโลกของการเทรด เพราะว่ามีความเชื่อมาก ๆ เนาะ จริง ๆ คำ ความเชื่อเดียวของเก๋ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าวันนี้อะมันมีมนุษย์คนหนึ่งที่ทำได้
อืม ทำได้
ยังไงเราก็ทำได้
จริง
ใช่ไหม แน่นอนว่าคนสำเร็จมันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ แต่ถ้ามันเป็นเราอะ มันจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับ
อืม
เวลาเราทำงานของเราเองเนาะ เราได้เลื่อนขั้น
อืม
เราได้ อา เราได้เลื่อนขั้น เราได้พัฒนา อ่า ได้ซื้อจับจ่ายซื้อของ มีเงินคล่องมือ เงินในบัญชี
ค่ะ
ส มากขึ้น
อืม
วันเนี้ยเทรดอะมันเหมือนเราเข้ามาทำงานในวันแรก ๆ อะที่แบบ
อืม
เงินเดือนก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไรนะครับ
อืม
ค้าขายก็ยังไม่ได้ดีมากมายนะครับ เราลองเปรียบการเทรดอะให้เหมือนธุรกิจของเรา ให้เหมือนงานของเรา พี่ไม่ต้องรีบหรอก ต่อให้พี่บอกว่า โอ้ เริ่มตอนอายุ สามสิบสี่สิบ แล้ว จะมาอีก ห้า ห้า ปี สิบ ปีอะ
อืม
ไม่ทันได้ใช้ตังค์แล้วอะ แต่อย่าลืมนะว่าเราเป็นคนเลือกที่จะเข้ามาในธุรกิจของการ
อืม
โลกของการเงินเองนะครับ
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่า วันนี้ที่ทุกอย่างมันพร้อมอะ ความรู้พร้อม พื้นที่ในการเรียนรู้ก็พร้อมนะครับ โคชสถาบันเยอะแยะมากมายพร้อม
อืม
ที่จะ มีให้พี่ ๆ เลือกสรรนะ อุปกรณ์ในการเรียนก็พร้อมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ iPad ทุกอย่างมีหมด
อืม
เหลืออย่างเดียว ดีกว่ายุคตอนที่เราเริ่มขายของ เริ่มเริ่มทำงานอีกจริงไหม
<chuckles> ใช่
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเป็น เป็นกำลังใจให้กับพี่ ๆ ทุกคนแล้วกัน แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางในด้านการเทรดนะครับ อ่า พี่ลัดดาบอกพอวันไหนเสียก็กลัวไม่กล้ากดออร์เดอร์นะครับ
อา
เพราะว่า
โอเค
อ่า มันอาจจะมีความรู้สึกว่า อ่า เราอาจจะไม่อยากเสียเงินก้อนนั้นไป อย่างเงี้ย ต้องลองจับความรู้สึกตัวเองดูเนาะ ในการที่เรา ที่เราแบบ เออ เพราะเกิดอะไรเราถึงไม่กล้านะครับ ไม่กล้าถือนะครับ
อืม
ไม่กล้า
ใช่ ๆ แล้วก็ไม่กล้าถือด้วยนะคะ หมายถึงว่ากดใหม่ก็ไม่กล้ากดนะคะ
อืม
ก็อาจจะต้องถามก่อนว่า ไอ้ที่เราไม่กล้ากดอะ เพราะเรากำลังกลัวว่าเรากำลังจะเสียซ้ำ
อืม
ถูกต้องไหมคะพี่ลดา เออ นะคะ ลองเช็กก่อน เช็กก่อนว่าที่เราไม่กล้าที่จะกดออร์เดอร์ถัดไปอะ เป็นเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเสียไปอีก แล้วคำว่าเสียไปอีกอะ แน่นอนว่าพอร์ตของเราก็ลดไปอีก อันนี้ อันนี้ถูกต้องไหมนะคะ เพราะว่าเข้าใจเลยนะคะ คือการที่เราไม่กล้ากดออร์เดอร์เนาะ อะ สำหรับฟ้าเนาะ บางทีอะ เมื่อก่อนเนาะ มันก็จะแบบ พอมันเสียแล้วอะ มันก็ไม่กล้ากดต่อนะคะ มันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่าแบบกลัวเสียอีกนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเรากลัวเสียอีกอะ เราก็ไม่ได้อยู่ใน stage ที่มองว่ามัน คำว่า stage ของฟ้าคือ เราก็ไม่ได้มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะกดเทรดอะ มัน มัน มันครบจบเทคนิคมีไหม หรืออะไรก็ตามแต่บางทีอะเราแบบ เรา เรา เราเมิน checklist ทุกอย่างเลยเนาะ เพราะว่าเราอะแค่อยากจะได้คืนนะคะ รวมถึงเราแค่อยากจะแบบกลับมาเท่าทุนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย บางทีความรู้สึกเนี่ยมันก็จะกลับมาใช่ไหมคะ
อือฮึ
คือจริงๆต้องบอกว่าไอ้คำว่าเราไม่กล้ากดออเดอร์เนี่ยอาจจะต้องกลับไป
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องเทคนิคเนี่ย ฟ้าก็จะต้องบอกว่าก็ต้องพักตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยไปหาจุดที่ชัวร์ แล้วมีเทคนิคคุยกับตัวเองให้จบนะคะ
อืม
เพราะว่ามันก็มีหลายครั้งแหละที่มันว้าวุ่นเนาะ มันอยากกดเพื่อเอาแบบเงินคืนมา เออ แต่บางทีเราไม่มีสติสตังค์จะกดด้วยซ้ำแล้วยิ่งกดใหม่ก็ยิ่งเสีย
อืม
ยิ่งกดใหม่ก็ยิ่งเสีย ทำยังไงก็ไม่ได้เงินกลับคืนมา จนกระทั่งแบบจากลบสิบอะ สมมติจากลบสิบเหรียญกลายเป็นลบห้าสิบเหรียญ เพิ่งรู้ตัวนะคะ จากลบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นลบห้าเปอร์เซ็นต์
หรือบางคนอาจจะจากลบแค่ ห้าสิบ เหรียญ กลายเป็นหมดพอร์ต
เออ ก็มีเหมือนกัน โค้ชเก๋คิดว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไม่กล้ากดออเดอร์ และก็ไม่กล้าถือเนี่ย เราควรจะจัดการกับ mindset ของเรายังไงบ้าง
อืม ก็เหมือนที่โค้ชฟ้าบอกนั่นแหละ เราต้องไปหาว่าอะไรที่ทำให้เราไม่กล้าก่อน
อืม อืม
นะครับ ลองถามคำถามตัวเองเนาะ อะไรที่ทำให้เราไม่กล้าเข้าเทรดต่อนะครับ จริง ๆ จริง ๆ พี่เขามีคำตอบแล้วนะ
มือลั่นกลัวตกรถด้วยนะคะ พี่กิฟเก๋
อา ขอให้มีสักนิดหนึ่งเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
พอวันไหนเสียก็กลัวไม่กล้ากดออร์เดอร์ จริง ๆ ตรงนี้มีคำตอบแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะเสียนั่นแหละนะครับเลยไม่กล้ากดออร์เดอร์
อืม เติมสู้จนเงินหมดครับอืมเข้าใจเลยนะคะสายสู้ไงเรามันสายสู้
ใช่ นะ สายสู้แหละนะครับผมก็สาย ผมก็สายสู้นะครับ สายสู้มาก่อน
ใช่
สุดท้ายแพ้ แพ้ภัยตัวเอง <laughs>
นั่นน่ะดิ นะคะ จริงๆค่ะต้องบอกว่า อะ ถ้าพูดถึงประสบการณ์ที่เคยแบบเจอมานะคะ คือหลายครั้งอะ มันก็รู้สึกว่า โอเค ตอนเนี้ยมันลบไปแล้ว อาจจะเป็นลบเกินเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถที่จะรับได้วันนี้แล้ว หรือเราอาจจะเซตเปอร์เซ็นต์เอาไว้ว่าวันเนี้ยฉัน
อืม
loss ได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะคะสิ่งที่ถ้าเป็นตัวฟ้า
อืม อืม
ฟ้าจะทำก็คือฟ้าจะหยุดทุกอย่างก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเอง คือเราจะต้องดึงตัวเองออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันไม่
หยุด
ไม่ใช่ที่ที่สบายแล้ว
หมายถึงว่าหยุดการกระทำที่ทำให้เราสูญเสีย
ถูก หมายถึงหยุดเทรดด้วย
อืม อืม ก็คือหยุดเทรดไปเลยถ้าเรายังเทรดอยู่มันจะเสีย
นะคะ ใช่ แต่เรายังกดอยู่แบบสักนิดสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีโอกาสจะเสีย แล้วพอเสียมากกว่าเดิม แล้วก็จะนอยกว่าเดิม พอนอยกว่าเดิมอะ ก็ยังจะอยากกดใหม่ เพราะอยากกลับมาเท่าทุนเหมือนเดิม เนี่ย loop มันก็จะวนอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะ อาจจะไม่ได้แบบ perfect สำหรับทุกคน แต่ลองไปทำดูก่อนก็ได้นะคะ คือกลับมาเซตตัวเองว่า โอเค วันนี้คุยเลย คุยกับตัวเองเลย วันเนี้ยฉันเสียเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตที่ฉันรับได้แล้ว อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ แล้วหยุดนะคะ ปิดคอมทุกอย่าง
อืม
ไปหาหนังอะไรที่ relax ก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวก็ได้นะ หมายถึงว่าอยู่นิ่งๆคนเดียวคุยกับตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลับไปเปิดกราฟอีกนะคะ
อืม
ทำให้ได้ เอาแค่นี้ก่อน ทำได้ไหม เออ
อืม
ทำแค่นี้ให้ได้ก่อน เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้อะ
อืม
เราจะหยุดการที่ทำให้พอร์ตอะมันลดลงไปเรื่อยๆได้
อืม
มันไม่เพิ่มอะ แต่อย่างน้อยมันไม่ลดลงนะคะ
อืม
แล้วตอนที่มีสติ มีสตางค์ มีทุกอย่างพร้อมอะ กลับมา reset ตัวเอง คุยกับตัวเองใหม่นะคะ แล้วยิ่งดีกว่าเดิมเลย ถ้าเกิดว่าตอนนั้นน่ะ ได้ พอเรามีสติแล้วเนาะ กลับไปลอง recheck ดูซิว่าแผนที่เรากดเข้าเทรดตอนนั้นไปอะ
อืม
มัน มันมีอะไรหรอที่ทำให้ฉันน่ะแบบมีแบบแพ้ตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย เราดูเพื่อเรียนรู้นะคะ ไม่ได้ดูเพื่อซ้ำเติม ดูเพื่อเรียนรู้ว่าโอเค ภาพนี้หน้าตาแบบเนี้ย ฉันจะไม่ได้ทำแบบนี้ซ้ำอีก
อืม
แค่นั้นนะคะ คือจะไปบอกว่าแบบ เอ่อ ทำอย่างอื่นอะ อันนี้ฟ้าก็ยังนึกไม่ออก นอกจากตอนนี้ เพราะว่าตอนตอนที่ฟ้าจัดการตัวเองอะ
อืม
ว่ามันแบบ เฮ้ย ลบเกินที่เราตั้งใจไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็กลับมาคุยกับตัวเอง แล้วก็ แล้วก็ปิดจอนะคะ เพราะว่ายิ่ง ยิ่งกดต่ออะ ใจมันไม่ได้เนาะ มันก็ยิ่งเสียและยิ่งกังวล เท่ากับความสุขในปัจจุบันของเราเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะคะ ไม่พอนะ บางทีเราอาจจะไม่น่ารักกับคนรอบข้างเราไปด้วยก็ได้
ใช่ จริง ๆ พี่ ๆ ที่พี่ ๆ มาว่าอยากมีอิสระ
อืม
เนาะ อยากมีอิสระ
อืม
อยากมี อยากได้ใช้ชีวิต
อืม
แต่ตอนเนี้ยเราติดยึด แต่ชีวิตเราติดกับกราฟมากเลยตอนเนี้ย เราก็ต้องรู้ว่า ถ้าวันนี้เราเทรดสำเร็จด้วยวิธีเนี้ย วันนั้นเราก็ยังต้องมาเทรดแบบจ้องกราฟตลอดเวลา เช็กกราฟตลอดเวลา ดูกราฟตลอดเวลา มันไม่ใช่หนทางของการเป็น เป็นเทรดเดอร์ที่เราอยากจะเป็นแน่ๆ
เทรดเดอร์ที่เราตั้งใจไว้อืม
นะครับ ฉะนั้นไม่เป็นไร เราไม่สามารถเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ภายในวินาทีมันทำไม่ได้เนาะ มันคือธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ค่อยๆค่อย ๆ เปลี่ยน
แต่ลองดูซิว่า เออ ไม่ไหวก็พักอะ พักแล้วเงินในบัญชี เงินในพอร์ตเราก็ยังเหลืออยู่
ใช
เราก็ยังเทรด่กับมันต่อได้นี่ แล้วค่อยมาเทรดวันหลังนะครับ
ถูกต้องนะคะ
อา สายสู้ก็เคยเป็น ล้างพอร์ตก็เคย อาโอเค
ใช่ต้อง การที่คำว่ามันเหลืออยู่อะ คือมันยังมีโอกาสที่เราสามารถทำอะไรได้นะทุกคน
ใช่
แต่การที่มันไม่เหลือแล้วอะ
มันต้องเติมนะครับทุกคน
มันเติมไง คำว่าเติมอะ คือต้องหามาเพิ่มใช่ไหม เออ แต่ถ้ามันยังเหลืออยู่ แล้วเรายังมีสติสตางค์อะ เราสามารถไปต่อได้
อืม
อันนี้คือคีย์สำคัญนะคะ
อืม
แล้วก็ฝากไว้อีกนิดหนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ บางทีอะพอเราแบบไม่ได้อยู่ในมูดหรืออารมณ์ที่มันดี
อืม
ใช่ไหม บางทีมันส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง เราอาจจะไม่ได้น่ารักมาก อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ อะเรากำลังเสียเวลาแห่งความสุขกับคนรอบข้างไปนะคะ
อืม
สมมุติไม้นั้นน่ะเราได้ พัน เหรียญ อย่างเงี้ย แต่การที่เราไม่น่ารักกับคนรอบข้างอะ บางทีมันกระทบจิตใจเขามากกว่าเงิน หนึ่งพัน เหรียญอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าอะทุกคน เพราะสุดท้ายเราก็อยากให้ เราอยากมาเทรดเพื่อให้คนรอบ เพื่อเราแล้วก็คนรอบข้างของเราอะมีความสุขสบายขึ้น ใช่ไหม แต่บางทีพอลบปุ๊บ มันไม่น่ารักปุ๊บ มัน สิ่งที่เสียไปมากกว่านั้นน่ะ คือความรู้สึกที่มันซื้อมาไม่ได้อีกแล้ว
อืม
เนาะ อะ อันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะคะอะ
อะโอเค จริง ๆ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกพี่ ๆ ทุกคนเนาะ
อ๋อ ใช่
ใช่ไหม มันจะมีในเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเนี่ย
เลย ๆ
เร็ว ๆ นี้เลยนะครับจะเป็นเรื่องของกิจกรรม
ค่ะ
Bootcamp นะครับ
อ๋อ
พี่ ๆ นักเรียนที่อยู่เป็น เป็น Bravo Trade Academy อยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าคุณได้สิทธิ์นั้นนะ ในการไป Bootcamp จัด สาม วันนะครับ ยี่สิบแปด เอ๊ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สาม วันนะครับ
ใช่
สิงหาคมก็คือปลายเดือนหน้า
ค่ะ
บอกเลยว่า Bootcamp ครั้งนี้นะครับ ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้ว
อืม
อ่ะ กิจกรรมเนี่ยยังคงมีกิจกรรมพิเศษพิเศษที่ยังรอพี่ๆอยู่ แต่จะบอกว่า Bootcamp รอบนี้สายเทรดสั้นต้องมานะครับ
เออ
จริงๆจุด buy เมื่อกี้น่าจะมี จะมีสัญญาณเทรดสั้นอยู่ผมไม่ได้ลงไปดูนะ
อืม
การที่เทรดสั้นมันคืออะไรนะครับ บางคนบอกว่า อุ๊ย มันไวพี่ทำไม่ได้นะครับ ทุกคนลองนึกดูนะ ใครที่ชอบอยู่กับกราฟอะแล้วอยากได้จุด
ค่ะ
confirm การเทรดอะ แบบแทบจะทุกจุดแนวรับแนวต้านสำคัญหรือโซนเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าเทคนิคเทรดสั้นมีนะครับ
ใช่
เก็บทำกำไรเป็นรอบๆ ใครชอบการเก็บทำกำไรเป็นรอบๆ ก็สมควรนะ
ใช่
หรือพี่ๆที่แบบมีเรื่องของพฤติกรรมทองอยู่แล้ว มีเทคนิคของ บี ที เอส อยู่แล้ว หรือมีเทคนิคของ Super Hidden อยู่แล้ว ที่เป็นนักเรียนของเราเนี่ย สามารถใช้ confirm ของเทรดสั้นเนี่ย ในการเข้าเทรดในจุดที่เคยวางแผนอยู่แล้ว บางทีโครงสร้างนี้มันยังจะไม่มา แต่เทรดสั้นอาจจะ อืม สักหน่อยอะเก็บกำไรเป็นหนึ่งรอบเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเทรดสั้นของเรานะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าวัน สาม วันนะครับ จะได้เรียนรู้เรื่องของเทคนิคเทรดสั้น จริงๆจะมีได้เรียนรู้ก่อนด้วยเนาะ จะได้ e-learning
เรียนออนไลน์
เทคนิคของ เทพเทรดสั้นทั้งหมดนะ
ค่ะ
แล้วเข้าไปเรียนรู้แบบจับมือทำด้วยกันสอนสดเทรดสั้นปั้นกำไรเนี่ย
อืม
สาม วันเต็ม ๆ เลยนะครับ มันจะควบวันธรรมดาด้วยที่เราจะได้เทรดด้วยเนาะ
ต้องบอกว่ามีเทรดสดด้วยเนาะ เพราะว่ามันตรงกับวันพฤหัส
ใช่
ศุกร์นะคะ
ใช่
แล้วก็เสาร์
อา
เนาะนะคะ แล้วก็อันนี้ตั้งราคาไว้เลยแล้วกันนะคะ
บอก
สำหรับใครที่สนใจนะคะ
เลยๆ
ทักหาแอดมินได้เลยเนาะคือโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ
อืม
สำหรับนักเรียนใหม่นะคะ หรือว่านักเรียนจากคอร์สหลักของทาง Bravo ที่แบบเอ้ย
อืม
ยังไม่ ทั้งไม่เคยอยู่ในคอร์ส Bravo เลย
ยังไม่เคยอยู่ในสิบสี่วันปั้นเทพเทรดสั้น คือเราจะมีคอร์สเทพเทรดสั้นอยู่ ซึ่งคอร์สนั้นน่ะเป็นการเรียนรู้ แล้วก็ลงเทรดจริงไปด้วยกันเยอะมากอะนะครับ
อืม
แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยอยู่ในคอร์สของ สิบสี่ วันปั้นเทพเทรดสั้นเนี่ย และเป็นนักเรียนเรานะครับ มาจาก Bravo นะครับ จะได้ สาม การ Bootcamp สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ใช่ไหม
ถูกต้อง
อา ถูกต้องนะครับ
คือเป็นนักเรียนใหม่ก็ได้
อา นักเรียนใหม่ก็ได้เลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องนะคะคือราคา
อืม
special อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เลย ก็คือได้เรียนเรื่องการเทรดสั้นด้วยนะคะ
อืม
รวมอาหารที่พัก แล้วก็ได้เจอกับโค้ชเอาแบบว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นั้นอ่ะ เออ นะคะ ทุกศุกร์เข้มข้นไปเลย
เข้มข้นไปเลย
คือตื่นมาก็ถามโค้ชได้เลย
ใช่ แล้วก็สำหรับพี่ ๆ ที่อยู่ สิบสี่ วันปั้นเทพเทรดสั้นอยู่แล้วโคช
ค่ะ
แบบไปแล้วได้อะไรอีก เรียนรู้หมดแล้ว จะบอกว่าพี่ ๆ คอร์ส สิบสี่ วันเนี่ย เขาไม่เคยมาเรียนสดนะ ไม่เลยไม่เคยมาเรียนแบบจับมือทำด้วยกันนะฉะนั้นใครที่เป็นสายที่ชอบแบบเรียนออนไลน์แล้วยังงงอยู่
อืม ใช่
<chuckles>
<chuckles>
แต่จริง ๆ คือเราติวเข้มกันมาก ๆ นะ แต่ถ้าใครชอบแบบเจอตัวโคชแล้วถามมันตรงนั้นเลยอะ
ค่ะ
ถามได้ตลอดทั้งวัน สาม วัน สอง คืนน่ะ แนะนำให้มาแคมป์นี้เลย เพราะว่านอกจากกิจกรรม เอ๊ย นอกจากเทคนิคของการเทรดแบบเทพเทรดสั้นแล้วอะ เรายังมีกิจกรรมมากมายที่จะมารถซัปพอร์ตและส่งเสริมให้พี่ ๆ อะเป็นเทรดเดอร์ที่อยู่ในตลาดได้อย่างมั่งคั่งและยั่งยืนครับ
ถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นราคาพิเศษไปเลยนะคะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจอันไหนนะคะ ซี เอฟ นะคะ แคปหน้าจอนี้แล้วก็ทักแอดมินได้เลยนะคะก็คือเป็นช่วงราคาตอนนี้เลย
อืม
ก็อยากให้หลายๆคนนะคะ ที่มองว่า อุ๊ยอยากสนใจในการเทรดสั้นต่างๆเนี่ย
อืม
ใช้โอกาสนี้นะคะ ให้คุ้มค่าเลย เพราะว่า
อืม
ไม่ได้มีบ่อยเลยนะ กับการที่มาเจอตัวแล้วสามารถถามสดๆนะคะ เพราะว่าคลาสของเราส่วนใหญ่ก็ต้องบอกตรงๆว่าจะอยู่ผ่านทางออนไลน์เป็นหลักเนาะ อ่ะโอเค
อือ ๆ ๆ
อ่ะ ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้เลยนะคะใครสนใจแอดมินบอกมาแล้ว
ครับผม
ซี เอฟ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ได้เลย
ใช่แล้วก็ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ทักหาพี่แอดมินเลยนะครับ เพราะว่าพี่ ๆ รอซัปพอร์ตต้อนรับ แล้วก็ให้คำตอบกับพี่ ๆ ทุกท่านได้อย่างแน่นอนครับ
ใช่เลยนะคะ อ่ะ หลายคนก็เคลียร์มาแล้วนะคะ
อืม
บอกว่า เอ่อ พี่จ๋าบอกว่าพอมีสติสตังค์เริ่มหมดหยุดทุกอย่างเริ่มใหม่เป็นบทเรียนเลยค่ะ
อืมใช่
ใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีสติได้ณเวลานั้นเลยแล้วเราก็ไม่ต้องหยุดอะไรเลย
อืม
หยุดแค่เวลานั้น แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เทรดใหม่ แค่นั้นเลยนะคะไม่ต้องมานั่งเติมอะไรใหม่เนาะเออ
ใช่ อะ อืม
อ่ะ โอเค มีประมาณนี้เลยนะคะ
ครับผม
ที่จะฝากทุกคนไว้ก็
อืม
เราสองคนนะคะ วันนี้ก็สนุกสนานเนาะ ก็คือพาทุกคนได้อัปเดตแผนนะคะ แล้วก็มีจุดไหนที่สามารถ support ทุกคนได้เนี่ย ก็สามารถพิมพ์บอกหลังบ้านมาได้เลยเหมือนกันนะคะ อยากให้เราพามาพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Boost Camp ครั้งที่สอง สามวันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง สาม วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day สอง ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่สาม คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน สอง วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต